สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับ ก็มาเป็นประจำทุกๆ week เลยนะครับ ที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงการแข่งขัน ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลการแข่งขัน บวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซี week นี้ครบ สิบ คู่ไม่มีทีมไหนเตะเบิ้ล เรามาเริ่มกันเลยนะครับ week นี้ เริ่มคู่แรกเตะพร้อมกันสี่คู่นะครับ วันเสาร์ตอนสามทุ่ม เริ่มต้นที่บอร์นมัธเจอกับเชลซีบอร์นมัธหลักๆก็คิฟเฟอร์มัวนะก็อีกคนหนึ่งตัวที่ฟอร์มดีเหมือนกันนะไอ้มาคัตทาเวเนียสองตัวนี้เจ็บลงไม่ได้นะครับ ส่วนฝั่งเชลซีก็เป็นคาริดูคูริบาลีเมสันเมาส์มาร์คคูเรยาลิเจม วิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ บอร์นมัธมี สามสิบเก้า แต้ม ดูเหมือนกับจะหนีตายแต่ในผมมาดูผมมองว่าบอร์นมัธน่าจะรอดตกชั้นละคือ สามสิบเก้า แต้มตอนนี้ผมมองว่าค่อนข้างการันตีปลอดภัยเลยนะครับ ทีมล่างๆที่ลุ้นตกชั้นมันมี ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ ทีมพวกนี้ผมมองว่าอีกสี่นัดที่เหลือทำไม่ได้หรอกครับ เก้าคะแนน สิบ คะแนนเต็มทั้งฤดูกาล สามสิบสี่ นัดมึงทำได้ สามสิบ แต้ม อีกสี่นัดที่เหลือจะมาทำ สิบ แต้ม สิบสอง แต้มผมมองว่ายากนะครับ บอร์นมัธน่าจะลอยตัวแต่คงมุ่งมั่นเทียบกับเชลซี เชลซีผ่านมา เจ็ด นัด แปด นัดในยุคของแลมพาร์ดเห็นได้ชัดเลยจริงๆนะ ว่าเล่นกันแบบไม่เอาอะไรเลย ถ้าหากใครบอกว่าเล่นไล่โค้ชนี่ผมเชื่อเลยนะ แต่มันโค้ชเพิ่งเข้ามาใหม่นี่ครับ มันก็เลยปัญหาอยู่ที่ว่า เชลซี นักเตะนะครับ ดูไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรนะครับ ตารางคะแนนก็ไม่ลุ้นตกชั้น ไม่ไม่ลุ้นไปยุโรป แถมนักเตะก็ไม่รู้ลุ้นไปเพื่ออะไร เล่นเพื่ออะไรครับ ในเมื่อเล่นให้ใครดูต้องถามว่าเล่นให้ใครดูครับ ในเมื่อโค้ช ที่คุมอยู่ตอนนี้จบซีซั่นนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว ลงไปเล่น เล่นดียังไง ก็ไม่ใช่โค้ชคนนี้อยู่ดีนะครับ ส่วนตัวโค้ชแฟรงค์แลมพาร์ดก็คุมทีมไปเหลืออีกสี่ห้านัด ต่อให้คุมดียังไงฤดูกาลหน้าเขาก็ไม่ได้คุมต่ออยู่แล้วนะครับ สภาพการจัดทีมผมงงมากนะแต่ละนัดเนี้ยอย่างนัดล่าสุดใช้โอบาเมยอง มันดีกว่าจริงๆครับ มันดีกว่า ไคฮาแวร์ตดีกว่าเจ้าฟิลิกจริงๆหรอ คือการจัดทีมแต่ละ week ของเชลซีมันมีเรื่องให้พูดถึงตลอดนะครับ ผมมองว่า ด้วยสภาพจิตใจของทีมเชลซีผมมองว่าถ้าให้เลือกระหว่างฮึดสู้ เพื่อโค้ชหรือเล่นไปตามแบบเดิมแบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยได้ก็ได้ แพ้กับแพ้ ผมมองว่าเป็นแบบหลังมากกว่านะ ผมมองว่า เชลซีมันเล่นไม่เอาอะไรจริงๆนะครับ ผมมองว่ามีสิทธิ์แพ้บอร์นมัธอีกครับ ผมมองว่าบอร์นมัธจะไม่แพ้เชลซีนะ ส่วนในแฟนตาซี หลังบอร์นมัธ ไม่กล้าเลือกนะ ทั้งๆที่ week เนี้ย ตัวเลือกแนวรับค่อนข้างยากนะ ความคิดผมค่อนข้างยากนะ แต่ผมว่าบอร์นมัธยังไม่น่าเลือกนะครับ ขอไปเลือกพวกแนวรุก ตัวบางๆ อย่างพวกฟิลิปบิลลิงหรือโดมินิกโซลันกี้ยังพอน่าลุ้นกว่านะครับ สองตัวนี้พอเลือกได้ คู่นี้บอร์นมัธไม่แพ้ในแฟนตาซีขอเป็นโซลันกี้แล้วกันถ้าจะเลือกนะครับ คู่ถัดมาคู่ใหญ่ละแมนซิตี้เจอกับลีดนะครับตัวเจ็บของซิตี้มีแค่ควินเดอะบอยทดสอบความฟิตแต่ผมเห็นว่ามีภาพซ้อมแล้วนะครับผมมองว่าเดอะบอย ลงเล่นได้ถ้าเป๊ปจะให้เล่นนะครับส่วนฝั่งลีดลงไม่ได้แน่ๆก็พวกไทเลอร์อดัมเลียมคูเปอร์หรือสนิทเทลล่าคู่นี้ ไม่ได้อยู่ที่ใครจะชนะนะครับผมมองว่าซิตี้ยิงขาดกระจุย ต่อให้ลีดเปลี่ยนโค้ชใหม่เป็นแซมอาราไดนะครับโอ้โหก็ไม่รอดนะครับคือบิ๊กแซมไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับจะบิ๊กแซมหรือบิ๊กซีก็ไม่รอดนะคืออยู่ดีบิ๊กแซมจะมาเปลี่ยนแปลงทีมที่มีแนวรับ ยุ่ยอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับมาไม่กี่วันอยู่ดีจะมาทำให้ลีดเก่งแกร่งขึ้นมาผมเชื่อว่าทำไม่ได้นะครับเจอกับซิตี้ที่แน่นอนว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับตอนนี้แข่ง ตอนนี้ขึ้นมานำอาร์เซนอลแล้วด้วยนะครับมีสิทธิ์ม้วนเดียวจบนะครับผมมองว่าซิตี้ยิงแบเบอร์ขาดกระจุย ทีนี้เรามาดูนะครับปัญหาของคู่นี้คือจะเลือกใครในแฟนตาซีนะครับเรามาเริ่มตัวหลักกันเลยนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทุกๆครั้งที่มีการลงเตะติดกันหรือแมตช์ที่จะต้องลงเล่นแล้ว นัดถัดไปจะต้องมีฟุตบอลยุโรปมาคั่นนะครับจะมีคำถามตั้งมาเสมอเลยว่าฮาแลนด์จะสำรองไหมฮาแลนด์จะสำรองไหมทุกๆครั้งนะครับถ้าฮาแลนด์ฟิตฮาแลนด์จะเป็นตัวจริงเสมอนะครับ ลงมาเล่นครึ่งหนึ่งหกสิบนาทียิงไม่ยิงไม่รู้แล้วก็ได้พักนะครับจะเป็นแบบนั้นเสมอแต่นัดนี้ ผมมองกลับกันเลยนะผมมองว่าในส่วนตัวผมวิเคราะห์เองนะครับ เหตุการณ์วันที่ชนะเวสต์แฮม สามศูนย์ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่เป๊ปจะใช้ฮาแลนด์ครบ เก้าสิบ นาทีวันนั้นเกมมันขาด สองศูนย์ ตั้งแต่ที เจ็ดสิบ ฮาแลนด์ควรจะโดนเปลี่ยนออกนะครับเป๊ปให้ฮาแลนด์ครบเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเลยนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นเลยว่าขนาดฮาแลนด์ยิงสองลุ้นแฮตทริก เป๊ปก็เปลี่ยนออกเป๊ปก็เปลี่ยนออกแล้วนัดต่อมาให้ลงเล่นจะเป็นสไตล์นั้นเสมอนะครับแต่นัดนั้นฮาแลนด์ลงครบ เก้าสิบ นาที ครบเลย มีตัวโควต้าเปลี่ยนได้อีกตั้ง สองสาม คนเป๊ปก็ไม่เปลี่ยนฮาแลนด์ออกนะครับก็ฮาแลนด์อยู่ครบไปเลยนะครับเปลี่ยนยันโกแต่ไม่เปลี่ยนฮาแลนด์ไม่เปลี่ยนกีริส ผมมองว่าเป็นไปได้สูงที่เป๊ปให้ฮาแลนด์เล่นเต็มเกมแล้วนัดนี้นะครับฮาแลนด์เป็นตัวสำรอง อันนี้ผมคิดจริงๆนะผมมองว่ามีโอกาสนัดใดนัดหนึ่งที่เป๊ปจะ drop ฮาแลนด์นะครับในภาพความการที่ความฟิต ปกตินะผมว่านัดนี้นะครับเป็นไปได้เลยที่ฮาแลนด์จะโดนเป๊ป drop นะครับในส่วนตัว มีโอกาสละที่ฮาแลนด์จะโดน drop เพราะฉะนั้นเมื่อฮาแลนด์โดน drop ในความคิดผมในเมื่อจะ drop ฮาแลนด์ตัวหนึ่งที่ต้องเลือกแน่ๆก็คือจูเลียนอัลวาเรสในเมื่อมึง drop ฮาแลนด์ผมก็ต้องเลือกฮาวาเรสในเมื่อในเมื่อใจผมมองว่าฮาแลนด์จะโดน drop ผมก็เลือกจูเลียนอัลวาเรสอยู่แล้วครับมันเป็น automatic เลยนะอีกคนนึง ผมมองว่าฟิลโฟเดนผมมั่นใจนะครับว่าฟิลโฟเดนจะเป็นตัวจริงในนัดนี้คือ game time ของโฟเดนมันดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสิบนาทียี่สิบกว่านาทีโฟเดน มันลงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะทีมมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันควรจะลงแทนแจ็คกิริตนะคือกิริตเนี่ยมันเป็นตัวจริงมา หกเจ็ด นัดแล้วนะครับถ้ากิริตจะเป็นตัวจริงวันที่เจอกับเรอัลมาดริดนัดนี้กิริตควรจะเป็นตัวสำรองนะครับกรณีเดียวกับฮาแลนด์เลยวันนั้นกิริตวันที่เจอกับเวสต์แฮมกิริตเล่นครบเก้าสิบนาทีสองตัวแล้วนะครับที่ใจผมนะผมว่าอัลวาเรสโฟเดนเป็นตัวจริงแต่ถามว่าสองตัวนี้ใครที่ผมมั่นใจกว่าผมมั่นใจโฟเดนมากกว่าอีกคนนึง คิวนิบอยลงไหมถ้าคิวนิบอยลง เป็นไปได้ที่เบโตเซนวาจะขยับเข้ามาเล่นแนวรุกด้านขวาพักมาเลสคือมาเลสเนี่ย ก่อนหน้านี้มันควรจะเป็นตัวสำรอง ในวันที่เล่นกับเรอัลมาดริดนะครับพอถึงเวลาก่อนหน้านั้นในลีกมาเลสควรจะได้ลงเล่นแน่ๆแต่สองนัดนี้มาเลสเล่นดีมีคะแนนทั้งสองนัดมีแอสซิสต์สองนัด หากเป๊ปคิดว่ามาเลสจะเป็นตัวจริงในวันเจอเรอัลมาดริดนัดนี้มาเลสมีโอกาสเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวรุกเสี่ยงละสำหรับความคิดผมนะผมชอบสุดก็ โฟเดนอันวาเลสแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามาเลสจะเป็นตัวจริงก็คือกรณีที่เควินเดอะบอย ไม่ได้ลงเล่นแค่นั้นเองส่วนแนวรับผมเชื่อมั่นว่าโกกลับมาใช้เอเดสันโมราเลสนะครับคือจะ drop สองนัดก่อนเจอเรอัลมาดริดผมว่ามันไม่ใช่นะครับในและ drop ไปแล้วลงมาท้ายเกมนัดนี้ก็ต้องเป็นตัวจริงอีกคนนึงนาธานอาเก้ค่อนข้างเชื่อมั่นและมั่นใจว่าอาเก้จะเป็นตัวจริง คือคราวที่แล้วอาเก้ลงมายิงประตูได้ โดนเป๊ปเปลี่ยนตัวออกไปซึ่งมันสอดคล้องครับเป๊ปทำให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับจะใช้ใครนัดต่อไปเขาก็จะถอดตัวนั้นออกช่วงท้ายเกมอาเก้ควรจะเป็นตัวจริงค่อนข้างชัวร์ในความคิดผมนะครับอีกคนนึง เหนื่อยละผมมองว่ายากนะผมมองว่าซิตี้เอาที่ผมความคิดผมนะถ้าผมว่าคิดว่าชัวร์นะก็คงจะเป็นเอเดสันโมเรสกับนาธานอาเก้ครับคิดว่าสองตัวนี้คือใส่อาเก้อะมันดีตรงไหนดีตรงที่ว่าหากมีข่าวหลุดอันนี้สำหรับคนเล่นแฟนตาซีใน จี จี และการเจาะไปเรื่องนะครับ วันเสาร์มันเตะพร้อมกันตอนสามทุ่มนะครับผมแนะนำเพื่อนๆนะครับให้หา Twitter หาแหล่งที่น่าเชื่อถือเพื่อเช็คข่าวตัวผู้เล่นหลุดออกมานะครับสี่คู่นี้ หากเราไม่เช็คหลุดไปนะครับส่งตัวสำรองลงไปเล่นพังแน่นอนนะครับพยายามหาแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้ถ้าใครไม่เล่น Twitter หรือไม่มีแหล่งที่มาที่น่าถือได้หากลุ่มอยู่นะครับหากลุ่มอยู่กลุ่มที่เขามีการแชร์ข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะครับช่วยเหลือเราได้มากนะครับจำเป็นจริงๆวีคนี้เพราะมันเตะพร้อมกันสี่คู่ตัวหลุดมีแปดทีม ช่วยเหลือเพื่อนๆได้แน่นอนครับ คือเมื่อกี้ที่บอกว่าเรื่องอาเก้ดียังไงถ้าสมมติอาเก้นะครับเราจัดทีมไปแล้วเป็นตัวสำรองข่าวหลุดมาว่าอาเก้อาเก้เป็นสำรองปั๊บ เราเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยนมานูเอลคานยี่ลงได้เลยราคาเท่ากันเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นเลือกอาเก้ไว้ก่อนนะครับถ้ามีข่าวหลุดว่าอาเก้สำรองคานยี่ตัวจริง เราก็ค่อยเปลี่ยนทันนะครับก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแนะนำเทคนิคเพื่อนๆไปด้วยเลยนะครับ คู่นี้ผมมองว่าซิตี้ยิงกระจุยแนวรับมีสิทธิ์ clean ขาดและ clean ตัวชอบที่สุดสำหรับคู่นี้ผมชอบฟิลโฟเดน แล้วก็มาถึงอีกคู่หนึ่งวูฟเวอร์แฮมตันวันเลอร์เจอกับแอสตันวิลล่านะครับตัวเจ็บวูฟเป็นคาซาคาซาลาสิตกับเนสันเซมิโดทดสอบความฟิต แล้วฝั่งแอสตันวิลล่าทดสอบความฟิตสามตัวนะครับฟิลิเป้กูตินโญ่เลออนไวลี่แมตตี้แคทผมว่าไม่ลงทั้งสามตัวแหละ มีโอกาสสูงนะครับคู่นี้ ผมชอบในความมุ่งมั่นของแอสตันวิลล่ามากกว่านะคือวิลล่าเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วอาจจะลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกหรือว่าเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้นะครับ ผมมองว่าความมุ่งมั่นของวิลล่านะครับบวกฟอร์มการเล่นที่ดีจริงๆของวิลล่าแม้นัดล่าสุดจะแพ้แมนยูแต่เป็นการบุกไปแพ้แมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ด ศูนย์หนึ่ง มันแพ้กันได้อยู่แล้วนะครับ วิลล่าทรงบอลยังไม่เสียนะครับกลับมาดูที่วูฟบอกเลยว่าเสียหายหลายแสนเลยนะครับ การบุกไปแพ้ไบรตันในชุดสภาพไบรตันเปลี่ยนตัวจริงออกไปเยอะขนาดนั้นใช้สำรองลงเล่นเยอะนั้นถึงศูนย์ประตูหกเนี่ยผมมองว่ามันมีผล อะไรสักอย่างในสภาพจิตใจของวูฟแน่ๆวูฟเนี่ยตอนนี้มีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับอาจจะดูสุ่มเสี่ยงในการลุ้นตกชั้นแต่พอมองลงไปผมมองว่าวูฟนะครับสี่นัด ต้องการแค่แต้มเดียวหรือสองแต้มหรือชนะเปลี่ยนเป็นชนะนัดเดียวพวกเขาก็เพียงพอต่อการอยู่รอดแล้วหรือความคิดผมต่อให้แพ้หมดนะผมก็ว่าไอ้ทีมท้ายตารางมันทำไม่ได้หรอกครับ แปดเก้า แต้มในสี่นัดนะผมมองว่าวูฟอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างลอยตัวในความคิดผมนะ นัดนี้มาเจอกันผมมองว่าวิลล่ามุ่งมั่นมากกว่าจริงจังมากกว่า ไฟในการเล่นมีสูงกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นดีกว่าผมมองว่าวิลล่ามีโอกาสดีที่บุกมาชนะวูฟได้อาจยิงไม่เยอะยิงไม่ขาดแต่ดีพอที่จะไม่แพ้วูฟและไม่เสียประตูคู่นี้ผมชอบแอสตันวิลล่านะครับชอบในแนวรับแอสตันวิลล่าเลือกง่ายแล้วมีโอกาส clean ในความคิดผมด้วยครับคู่นี้ผมชอบวิลล่า แล้วก็มาถึงสเปอร์เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับตัวเจ็บสเปอร์เอเมอร์สันลอยัลโรเดนโตเบนเทนกูฮูโกยอริสเช็คฟิตแล้วก็แลนซิตยงผมมองว่าลงมาได้ทั้งหมดสี่คนละ มาเจอคริสตัลพาเลซอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เป็นเกมที่มีความหมายสำหรับทีมแค่ทีมเดียวก็คือสเปอร์เจ้าบ้านนะครับสเปอร์ยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับเจอกับคริสตัลพาเลซที่ฟอร์มค่อนข้างดีแหละพอเปลี่ยนโค้ชเป็นรอยฮาร์ซันนะแต่ความมุ่งมั่นผมมองว่าความมุ่งมั่นท้ายฤดูกาลนะครับในฟุตบอลลีกท้ายฤดูกาลผมเชื่อในความมุ่งมั่นนะครับเชื่อในความที่ทีมนี้มีความมุ่งมั่นมีจุดประสงค์มีเป้าหมายในการลงเล่นมากกว่าทีมหนึ่งที่เล่นไปโอเคบอลอังกฤษอ่ะมันเป็นมืออาชีพนะครับมันไม่มีล้มไม่มีอะไรอยู่แล้วนะแต่ความมุ่งมั่นในการเล่นผมมองว่ามันไม่เหมือนกันนะมันแตกต่างกันคู่นี้สเปอร์นะครับ เป็นทีมใหญ่กว่า นะสเปอร์เป็นทีมใหญ่เล่นในบ้านมีความมุ่งมั่นมากกว่ามันไม่เหตุผลนะครับที่เราจะ ไปเลือกพาเลซคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ ดีพอที่จะชนะพาเลซได้นะครับแล้วในแฟนตาซีผมชอบเลยนะครับใช้คำว่าชอบเลยซนกับเคนนะผมว่าจะหาจัดใส่ให้ได้ทั้งสองตัวแหละหรือถ้าแยกทีมก็จะให้มีเยอะที่สุดระหว่างซนเคนนะคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ยิงได้เยอะครับมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงผมชอบสเปอร์ แล้วก็มาถึงลิเวอร์พูลเจอเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลตัวเจ็บก็ พักยาวไปเลยนะครับติโก้คันตาลาคงจะหมดสภาพแล้วแหละคือมันเจ็บบ่อยเหลือเกินนะครับอีกคนหนึ่งก็หลักๆก็เป็นโรเบโตฟีมิโน คู่นี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลกลับมาเข้าที่เข้าทางถูกเวลาเลยครับกลับมาในเวลาที่สำคัญจริงๆนะครับ เกมรับอาจจะมีหลุดบ้างนะครับก็เป็นสไตล์ของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับแต่เกมรุกมากลบแผลของเกมรับได้หมดนะครับเสียเท่าไหร่เกมรุกยิงได้มากกว่าก็ชนะแค่นั้นเองนะครับ คู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะครับชนะคือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันมีลุ้นพื้นที่ยุโรปเหมือนกันนะครับแต่ความมุ่งมั่น อาจจะไม่เท่าลิเวอร์พูลนะความคิดผมนะก็คือมันดูมันดูมันห่างๆอะนะลุ้นได้แต่มันห่างๆและอย่างหนึ่งฟอร์มเบรนท์ฟอร์ดเวลาเยือนมันแพ้ง่ายนะครับถ้าที่ผ่านมาบทจะแพ้แพ้วุบศูนย์สองเนี่ยแพ้แบบสบายๆแพ้แบบไม่หือไม่อือเลยเริ่มต้นมาก็โดนนำแล้วก็โดนนำแล้วก็แพ้ยันจบเกมมีโอกาสนะครับถ้าลิเวอร์พูลเล่นด้วยความมุ่งมั่นเหมือนเดิมนะครับฟอร์มการเล่นเกมรุกกำลังดีลิเวอร์พูลจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ไม่ยากนะครับ ที <coughs> นี้เรามาเจาะดูแนวรุกลิเวอร์พูลหนึ่งตัวก็คงจะต้องเลือกนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์ ดูดีที่สุดการันตีตัวจริงที่สุดหนึ่งตัวละตัวที่สอง week นี้ผมขอเป็นโคดี้กักโปนะเพราะกักโป นัดที่แล้ว มันเจอฟูลแลมเป็นตัวสำรองให้นุนเยสเล่นหน้าเป้าเล่นไม่ได้เลยนะครับเดวิดนุนเยสผมขวัญใจคนหนึ่งผมเชียร์อยู่นะก็เล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเล่นไม่ได้โค้ชก็คงไม่ฝืนนะครับก็คงกลับมาใช้โคดี้กักโปเป็น false nine ชอบอยู่แล้วนะครับกักโปก็จะเป็นตัวจริงอีกตำแหน่งหนึ่งด้านซ้ายแย่งกันหูดับตับไหม้นะครับระหว่างหลุยส์ดิแอสกับดิโก้โชตาดิแอสเป็นตัวจริงมาสองนัดในสภาพที่โชตาไม่สมบูรณ์ผมว่านัดนี้นะครับ โชต้าร่างกายดีขึ้นมาผมมองว่ามีโอกาสสูงที่กลับมีตำแหน่งคืนจากหลุยส์ดิแอสหน้าสามตัวของลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นด้านซ้ายหลุยส์ดิแอสด้านขวาเป็นโมเมดซาร่าหน้าเป้าเป็นโคดี้กักโปแนวรับ ผมชอบโรเบอร์สันนะก็คือสำรองมาแน่นอนว่านักเตะที่เป็นสำรองมานัดเนี้ยแน่นอนว่าพลังร่างกายฟิตกว่านักเตะคนอื่นก็โรเบอร์สันจะเป็นตัวที่เด็ดอีกตัวหนึ่งได้นะครับแอนดรูโรเบอร์สันคู่นี้ลิเวอร์พูลชนะและมีสิทธิ์ clean ได้ด้วยนะครับถ้าเล่นกันไม่ผิดพลาดง่ายๆ แล้วก็มาถึงคู่ใหญ่เลยนะครับนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลนิวคาสเซิล ต้องเช็คสองตัวนะครับอเลงแซงแม็กซิแมงกับชองลองสตาฟส่วนฝั่งอาร์เซนอลลงไม่ได้แน่ๆนะครับทาเคฮิโร่โทมิยาสุวิลเลียมซิลิบาแล้วเซนเตอร์ตัวสำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับกาเบรียลมากันเยสทดสอบความฟิตลงไม่ได้เดือดร้อนแน่นอนนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอล คู่นี้ผมมองว่ายิงกันแหลกแน่ๆเลยนะครับนิวคาสเซิลชั่วโมงนี้ไม่กลัวใครแล้วนะครับกลับมาเข้าที่เข้าทางเกมรุกหลากหลายสุดๆนะครับ สร้างเกมรุกเกมเกมหนึ่งโอกาสยิงประตูมากมายก่ายกองระดับ สิบห้า สิบหก ถึง ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเกมสบายๆนะครับเจอกับอาร์เซนอล ที่มีโอกาสขาดคู่เซนเตอร์ตัวจริงของพวกเขาถ้ามาคาเนสลงไม่ได้พังแน่มีโอกาสโดนยิงน็อกได้นะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลเองก็ เกมรุกจัดจ้านนะแม้นิวคาสเซิลจะดูเหนียวแน่นแต่ผมมองว่าก็คงจะต้องโดนนิวคาสเซิลไอ้โดนอาร์เซนอลยิงได้นะครับคู่นี้ผมมองว่ายิงกันเยอะชอบอะไรที่มันสูงๆนะครับ ในแฟนตาซีให้ผมเลือกผมก็ยังเลือกอิซักนะมากกว่าคาร์ลวินสันไม่รู้สิผมชอบอิซักนะอีกคนนึงผมชอบกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ ลงมาตัวสำรองนัดที่แล้วฟิตกว่าคนอื่นเขามีโอกาสเป็นตัวจริงและอยู่ครบเก้าสิบนาที game time ดีกว่าคนอื่นเขาแน่ๆนะครับ ก็คงจะ มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาคู่นี้ผมมองว่ายิงกันเยอะในแฟนตาซีถ้าจะแนะนำขอเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับ คู่ดึกวันอาทิตย์เวสต์แฮมเจอแมนยูเวสต์แฮมขาดบานเลยครับอยู่ดีนัดล่าสุดแพ้ด้วยเจ็บด้วยนะครับเคิร์ตซูมาวาเลนเมียคูฟาวคู่นี้ลงไม่ได้แน่ๆเช็คฟิตตัวหลักอีกสองตัวคือดีแคนไลท์กับนายเยฟอาร์เกิร์ตสี่ตัวนี้เป็นตัวหลักของเดวิดมอยตลอดอยู่แล้วนะครับฝั่งแมนยูก็ตัวเดิมๆซันโดมาร์ติเนสราฟาเอลวาลานสกอตแม็กโทมิเน่กลุ่มพวกนี้ครับกลุ่มเดิมๆตัวใหม่ไม่มีใครเจ็บเพิ่มคู่นี้ เวสต์แฮมตัวตัวเจ็บเพียบเลยนะครับที่สำคัญเป็นตัวหลักทั้งนั้นเลยด้วยนะครับแถมมีเกมยูโรป้ารอบรองรอเล่นอยู่ในวันพฤหัสอีกความมุ่งมั่นมันก็จะต้องแบ่งไปนะครับเดวิดมอย คือในตารางอ่ะโอเคเขายังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสำหรับผมความคิดผมนะเวสต์แฮมยังไม่การันตีปลอดภัยในความคิดผมไม่เหมือนวูฟอ่ะไม่เหมือนบอร์นมัธเวสต์แฮมยังเหนื่อยกว่านะครับ แต่ด้วยความที่จะต้องเล่นยูโรป้ามีแมตช์พวกนี้เดวิดมอยทำเห็นแล้วว่าเขาจริงจังกับฟุตบอลยูโรป้าบอลยุโรปค่อนข้างชัดนะครับแถมตัวเจ็บเยอะผมมองว่ามีโอกาสดีแหละที่แมนยูจะบุกมาชนะได้นะครับ แม้จะเตะมาเมื่อคืนเจอไบรตันแต่ผมมองว่าแมนยูดีกว่านะด้วยความที่เกมรุกน่าจะดีกว่าบวกหลังเวสต์แฮมเจ็บหลายตัวผมมองว่าแมนยูมีสิทธิ์บุกยิงชนะได้ครับนักเตะในแฟนตาซีที่แนะนำก็คงจะต้องเป็นมาคัสแรดฟอร์ดกับบรูโน่เฟอร์นันเดสสองตัวนี้ถ้าจัดพอก็หมุนลงไปเล่นได้นะครับ มาถึงอีกคู่หนึ่ง เป็นฟูลแลมเจอเลสเตอร์นะครับฟูลแลมเสียหายหนักเลยอันเดเปเรล่าเจ็บยาวไปแล้วนะครับทีมลีมเจ็บมิโตวิชแบนส่วนฝั่งเลสเตอร์ก็ตัวเดิมๆครับเจมส์จัสตินเคเดเชียเฮียนาโช ทดสอบความฟิตรอผ่านเล่นสองคนเป็นริคาโดเปเรล่ากับจอห์นนี่อีแวน คู่นี้ เหมือนกับหลายๆคู่ที่บอกมานะครับเลสเตอร์เป็นทีมที่มีความมุ่งมั่นในการเล่นค่อนข้างมากกว่าแหละฟูลแลมลอยตัวแล้ววันเจอลิเวอร์พูลก็เล่นงั้นๆผมว่าว่านะตามจังหวะเกมไปเรื่อยนะครับไม่ได้หือไม่ได้อื้อไม่ได้บุกอะไรมากมายแม้จะแพ้ศูนย์หนึ่งจากจุดโทษของซาร่าแต่วันนั้นถ้าลิเวอร์พูลเนียบๆหน่อยก็มีสิทธิ์ยิงพังได้เหมือนกันนะครับ คู่นี้ผมมองว่าเลสเตอร์ไม่แพ้ไม่แพ้ครับเพราะว่าความมุ่งมั่นนี่แหละผมเชื่อในความมุ่งมั่นนะครับ week นี้ผมจะจัดทีมที่ แข่งขันกันโดยทีมหนึ่งมีความมุ่งมั่นมีจุดหมายในการลงเล่นเจอกับทีมที่ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะผมจะไปแนวแนวทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อผมมองว่าเลสเตอร์มีการชนะ ในแฟนตาซีขอเลือกเป็น เจมส์แมดิสันละกันแม้นะล่าสุดจะพลาดจุดโทษมาแต่ว่ามีส่วนร่วมในเกมค่อนข้างมากจริงๆแล้วก็จะมีวาร์ดี้มาเป็นตัวเลือกแรกในแนวรุกกลับมายิงประตูได้ด้วยนะครับก็คงจะเป็นนี่หรืออาจจะเป็นฮาวิบานฉีกๆไปหน่อยนะครับสลับสลับกันเล่นสลับลงกันเลือกนะในแฟนตาซีคู่นี้ผมมองว่าเลสเตอร์ไม่แพ้ครับ แล้วก็ไปถึงไบรตันเจอเอเวอร์ตันไบรตันเจ็บสองตัวลงไม่ได้แน่นอนนะครับโจเอลเวลแมนทาเล็กแลมตี้แบ็คขวาทั้งคู่แล้วก็ปาร์ตการกอสอีกหนึ่งคนที่มาเล่นแบ็คขวาได้ก็ยังไม่พร้อมนะครับ มาเจอกับเอเวอร์ตันที่ขาดพวกสกูสคูแมนเบนกอดฟรีตัวเดิมๆนะแล้วก็อันเดอร์ทาวเซนคู่นี้ ชัยชนะสองนัดล่าสุดของไบรตันทำให้ไบรตันเนี่ยกลับมาลุ้นที่ยุโรปอย่างเต็มตัวเลยครับลุ้นได้ทุกถ้วยเลยแหละเพราะมีแมตช์ตกค้างอีกสองนัดนะครับ มาเจอกับเอเวอร์ตันที่ฟอร์มไม่ดีจริงๆแถมเยือนแย่มากๆคู่นี้ ไบรตันทั้งแผ่นดินผมบอกเลยครับใครก็เลือกไบรตันแนวรับไบรตันแนวรับไบรตันแนวรับไบรตันเลือกง่าย clean สูงนะครับก็คงจะเป็นเนี่ยแหละครับสูตรสูตรนี้เลยเจสันสติลอีดัง อีกตัวหนึ่ง ไอ้เปอร์วิสเอสทูพินานมันลงติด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 หลายนัดมากๆนะผมก็กลัวนะจะโดนพักแต่พอมาดูในรายชื่อมันจะพักไปเพื่ออะไรพักไปให้ใครลงนะครับในเมื่อแบ็กซ้ายตอนนี้มันไม่เหลือใครเล่นนะครับก็คงจะต้องเลือกเอสทูพินานไปนะครับเพราะน่าจะได้ลงเล่นต่อไปในเมื่อมีตัวเลือกอื่นนะครับแดนกลางซอริมาร์จะกลับมาเป็นตัวเลือกแรกในแกนกลางของไบรตันนะครับเพราะนั้นล่าสุดเป็นตัวสำรองก็เลือกมาร์ในเมื่อได้พักมาเก่าแล้วก็เลือกตัวที่ได้พักซอริมาร์หนึ่งตัวกองหน้าตัวเป้าขอเลือกเป็น เดนนี่เวลเบกแล้วกันนะครับคือเวลเบกเนี่ยมันอยู่ไม่ครบหรอก หกสิบเจ็ดสิบ ทีมันก็โดนเปลี่ยนออกแต่ ผมว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าตัวอื่นกองหน้าตัวเป้าตัวอื่นของไบรตันนะถ้าผมจะเลือกแนวรุกผมขอเลือกซอริมาร์กับ เวลเบกสองตัวนี้นะครับคู่นี้ไบรตันจะชนะได้ครับแล้วก็จะเป็นตัวหลักในการยืนพื้นสำหรับทีมเกมรับของทุกๆคนแหละของผมด้วยเช่นกันนะครับก็คงจะเลือกหลังไบรตันเป็นหลัก ปิดท้ายนัตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันฟอเรสต์เนี่ยต้องรอทดสอบความฟิตของเบรนแนนจอห์นสันกองหน้าตัวเก่งนะ ว่าจะผ่านลงเล่นได้ไหมส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็เลแมงเปอร์ลัว โมเมดซาลิซูที่เจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับคู่นี้ผมมองว่าเซาไม่น่ารอดแล้วคงจะต้องตกชั้นจริงๆแล้วครับเมื่อฟอร์มการเล่นมันไม่ดีขึ้นมาเลยนะครับไม่มีฮึดเลยแพ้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 มีเสมออาร์เซนอลให้กองเชียร์ปืนใหญ่ช้ำใจนัดเดียวที่เหลือก็กลับมาแพ้แพ้แพ้ ไม่รอดนะครับ เจอกับฟอเรสต์ที่ยังพอดูมีอะไรมากกว่านะครับ นัดนี้ถ้าเจ้าบ้านนัทฟอเรสต์ชนะได้ มีโอกาสหลุดจากพื้นที่ตกชั้นได้เลยนะครับ คู่นี้ผมมองว่า เต็มที่ทั้งคู่แต่ ฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านถ้าเป็นฟอเรสต์ดีกว่านะ ก็คงจะคิดว่าฟอเรสต์น่าจะชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ ในแฟนตาซีตัวรุก มันเลือกยากก็คงเลือกได้ตัวเดียวนะครับมอร์แกนกิฟไว้ราคา ห้า ล้านกว่าเลือกได้ปลอดภัยดีกว่าเลือกไบรตันบางตัวด้วยซ้ำไปนะ ผมมองว่า week นี้กิฟไว้น่าเลือกกว่ามิโตมะนะเออผมคิดผมนะ แนวรับก็คงจะเป็นผู้รักษาประตูเคเลอร์นาบาสเรนานโรดี้มุสซาเอ็นกาเต้ผมมองว่า สาม ตัวนี้จะเป็นตัวจริงของฟอเรสก็แนวแนวนี้ฟอเรสเป็นหนึ่งทีมที่ผมคิดว่าเพื่อนๆจะ เลือกในแฟนตาซีค่อนข้างเยอะนะสำหรับกองหลังฟอเรสผมก็ ถามว่าชอบไหมผมไม่ได้ชอบฟอเรสเลยนะ คือฟอเรสมันโดนทุกนัดนะ แต่มันมองในโปรแกรมแล้วมันหาทีมไหนที่น่าเลือกกว่านี้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ก็คงจะเลือกไว้ติดไว้บ้างเป็นบางทีม สรุปทีม clean sheet ที่ผมชอบสุดใน week นี้นะครับ ผมชอบไบรตัน ชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ชอบแอสตันวิลล่าสามทีมนี้ มาถึงทีมของผมที่จัดนะครับ ผมมาระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูบวกกองหลัง สอง คนมาจากไบรตันนะครับ ก็เป็นเจสันสติล ลูอิสดัง เปอร์วิส เอสทูปินาน สอง ตัวจาก แอสตันวิลล่าเป็นเอลี่คอนซากับอเล็กโมเรโนถามว่าทำไมถ้าชอบวิลล่าไม่เลือกมิงตังไม่พอนะครับ ก็ต้องถอยมาเป็นเอสลี่คอนซา กองกลาง สี่ ตัวนะครับ ไม่ใช่กองกลางกองหน้าบวกกองกลาง หก ตัวผมมาจาก สาม ทีม ทีมละ สอง คนเลยนะครับ ก็มาจากสเปอร์ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ทีมละ สอง คนแบ่งออกมาเป็นกองกลางก็เป็นซอนฮึงมิน โมเมดซาร่า โคดี้กักโป ฟิลโฟเดน กองหน้าเป็นจูเลียนอัลวาเรสกับแฮร์รี่เคนกับตัวทีมของผม ผมชอบ สอง คนนะ week นี้ผมชอบโมซาร่ากับฟิลโฟเดน ก็สุดท้ายจบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์บวกแนวทางการจัดแฟนตาซีใน week นี้ เหมือนเดิมทุกๆคลิปนะครับท้ายคลิปฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลให้ด้วยนะครับ ผมจะพยายามหาข้อมูลทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับ